สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขาย Mini Projector นะครับหรือว่าโปรเจคเตอร์ขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เบื้องหน้าคุณผู้ชมตอนนี้นะครับก็คือ Mini Projector นะครับเครื่องฉาย Mini Projector นะครับรุ่น UB10 นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Mini Projector UB10 ตัวนี้ตามสเปคที่เขาเขียนมาเขาระบุไว้ว่า สองพัน ลูเมนนะครับในส่วนของ Contrast Ratio หรือความละเอียดอื่นๆเขาไม่ได้แจ้งมานะครับแต่เขาระบุมาแค่บอกว่า สองพัน ลูเมนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูเมนูต่างๆนะครับบนตัวเครื่องนะครับปุ่มนี้ปุ่มโอเคปุ่มนี้เข้าเมนูนะครับแล้วปุ่มนี้ ก็เป็นตัวซอสเลือกสัญญาณ Input เสียงเข้ามานั่นเองนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ปุ่มกลับนะครับผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วรอเปิดให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับ มาดูในส่วนของช่องต่อต่างๆกันนะครับด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับช่องต่อตรงนี้ก็จะเป็นช่องต่อ เอ วี นะครับเหลืองแดงขาวเขามีมาให้นะครับของใหม่แกะกล่องเลยนะครับนี่ครับกล่องมันนี่ครับตัวนี้คือเหลืองแดงขาวนะครับถ้าเราจะต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็เสียบเข้าเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วส่วนของเหลืองแดงขาวเราก็ไปหาซื้อเหลืองแดงขาวมาต่อไปนะครับเนื่องจากเขาให้มาสั้นๆเองนะครับเขาให้มาสั้นๆเพื่อเสียบต่อเราต้องไปหาซื้อแล้วก็มีรีโมทนะครับในตัว ในในในกล่องนะครับเป็นนี้ตัวนี้ของใหม่แกะกล่องเลยครับนี่กล่องครับ ผมแกะกล่องรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับเป็นของใหม่แกะกล่องเลยนะครับ สรุปนะครับช่องต่อก็จะมีเสียบ เอส ดี card นะครับเสียบ Audio Out แล้วก็เสียบ เอ วี แล้วก็ ยู เอส บี ได้สองช่องแล้วก็ต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับก็คือช่อง วี จี เอ แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับซึ่งต่อสัญญาณใหม่ๆก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อได้ทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็เครื่องเล่น Blu-ray ต่างๆนะครับที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ต่อได้เลยซึ่งผมต่ออยู่นะครับ อ่ามาดูทางด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับสำหรับเจ้า Mini Projector UB10 ตัวนี้เขาแถมมาด้วยนะครับเป็นขาตั้งกล้องนะครับตัวนี้เป็นขาเออขออภัยเป็นขาตั้งโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ ขาตั้งน็อตตัวนี้เขาแถมมาในกล่องนะครับผมก็เอามาหมุนเวลาที่โปรเจคเตอร์มันมันรู้สึกต่ำๆแล้วก็เอามาหมุนเข้าให้มันสูงขึ้นแบบนี้นะครับนี่ครับน็อตตัวนี้แถมมากับกล่องเลยนะครับเลนส์ใสทีเดียวนะครับ L เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ขนาดเล็กนะครับหรือว่าเรียกว่า Mini Projector UB10 นะครับโปรเจคเตอร์ราคาถูกนะครับคุณภาพเกินราคาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณภาพเกินราคายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเรามาเรียนรู้กันวันนี้นะครับเปิดเครื่องเลยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกับจอ สองเมตรนะครับสองเมตรสี่สิบนะครับสองเมตรสี่สิบแนวนอนแนวตั้งหนึ่งเมตรสี่สิบสี่นะครับจอแล้วก็เปิดไฟนีออนไว้หนึ่งหลอดแบบนี้เลยครับ แล้วก็ฉายกลางวันแบบนี้ครับมีผ้าม่านบังไว้อ่ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบไฟล์ภาพยนตร์นะครับ Mini Projector ราคาถูกนะครับตัวนี้ราคาแค่ สองพันหกร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับถือว่าถูกมากนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไปดูคลิปกันครับ อ่ะไปดูคลิปกันครับคุณผู้ชมครับ ไปดูคลิปทดสอบกันนะครับ อ่านี่ครับ Mini Projector ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับแม้ว่าจะเปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่คือ Mini Projector นะครับ UB10 นะครับ ดูครับ
గౌరవ సమర్పణం.
ทำได้ขนาดนี้ผมว่าก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับในราคา สองพัน กว่าบาทแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาดูกันครับ นี่คือโปรเจคเตอร์มินิ Mini Projector UB10 นะครับ สองพัน ลูเมนนะครับ ความสว่าง สองพัน ลูเมนครับดูลำแสงนะครับ แอล อี ดี แล้วนะครับ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ Mini Projector
పరికార
UB10 นะครับตัวนี้
విశిష్ట సేన
ราคา สองพันหกร้อย บาทแค่นั้นเองครับของใหม่แกะกล่องครับ
వందనం.
ดูครับ ดูความสว่างดูความคมชัดครับ แจ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามแล้วก็แจ่มนะครับคุณผู้ชมครับของใหม่มือหนึ่งเลยนะครับของใหม่แกะกล่องครับนี่ครับแกะกล่องมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ คุณภาพเกินราคาใช้ลำโพงในตัวก็ได้นะครับนี่ครับผมก็เปิดลำโพงในตัวอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าก็ไม่ธรรมดากับราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ